ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี
กฤษณะทัวร์ล้อสัปดาห์นี้ ผมก็มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และสายฝนโปรยปลายลงมาหน่อยๆในตอนนี้ ที่นี่คือเมืองปราสาทหิน ถิ่นซอกกราว จังหวัดบุรีรัมย์ครับ นอกเหนือจากความเป็นเมืองมหาอำนาจทางด้านกีฬาในระดับนานาชาติแล้ว บุรีรัมย์ในปัจจุบันก็ยังได้มีการพัฒนาและปรับปรุงส่งเสริมเรื่องของอารยสถาปัตย์ friendly design อย่างต่อเนื่องที่เขากระโดงแห่งนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาอย่างต่อเนื่องเพียงแต่ว่าช่วงโควิดก็อาจต้องมีระบบแบบ New Normal ที่น่าชื่นใจคือเรื่องของอารยสถาปัตย์การทำทางลาดเนี่ยเชื่อมโยงไปจุดต่างๆนี่ครับก็จะมีสะพานแขวนเขามีชื่อว่าสะพานลาวาโอ้โหเนี่ยสอดคล้องกับปากปล่องภูเขาไฟนะตามบันทึกประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็บอกว่ามันได้ปะทุขึ้นมาเนี่ยเป็น1 ใน 6 ลูกสุดท้ายของบุรีรัมย์เมื่อหลายแสนปีมาแล้วโอ้โหยาวไกลเหลือเกิน บริเวณสะพานแขวนลาวานะก็อย่าลืมนะนี่กุญแจคล้องใจนี่ณตำนานรักเมืองบุรีรัมย์เวลาคู่หนุ่มสาวเขาออเซาะฉอเลาะจีบกันใหม่ๆนี่ก็เอากุญแจมาคล้องใจกันไว้ซึ่งกันและกันเป็นสื่อสัญลักษณ์แห่งความรักที่จะอมตะนิรันดร์กาลเหมือนปากปล่องภูเขาไฟนี่แหละครับ นี่ฮะแล้วดูฮะนอกจากจะมีทางลาดเชื่อมโยงแม้แต่สะพานนะครับเขาก็ออกแบบให้นะเป็น friendly design จากฝั่งนี้ข้ามไปฝั่งนู้นได้เพียงแต่ว่าเขาอยู่ระหว่างการปรับปรุงที่จะใส่แผ่นตะแกรงเหล็กฉีกเพื่อจะป้องกันไม่ให้ล้อรถเข็นเนี่ยพลัดตกลงไปได้ ก็คือดูฮะระหว่างที่นะแผ่นเหล็กเนี่ยที่วางเป็นสะพานต่อๆไปเนี่ยเขาจะว่าเป็นเหตุผลทางวิศวกรรมหรือเปล่าไม่ทราบแต่ปัญหาคือสำหรับวีลแชร์เนี่ยล้ออาจตกไปได้ซึ่งอันตรายมาก
อายุที่ใช้ไม้เท้าอะไรเงี้ยเนาะรถเข็นเด็กที่มีล้อเล็ก ๆ เหมือนกัน จริง ๆ แล้วเนี่ยช่องพวกนี้ให้มันยืดหยุ่นหน่อยอาจจะไม่เกินสัก1เซนนะครับก็ยังจะพอผ่านไปได้ กรณีที่เราทำไปแล้ว ถ้าเบื้องต้นผมนึกถึงเสื่อตามวัดอะปูไว้ก่อน เพราะว่าตัวร่องนี่ไม่เยอะมาก แต่อันนี้แนะนำว่าเป็นชั่วคราวแล้วก็บางกรณีนะครับ แต่ว่าถ้าเรา จะทำให้มันเท่ๆหน่อยก็อาจจะเป็นแผ่นไม้หรือบางที่ผมเห็นสะพานไม้ไผ่ นะก็ทอไปกับผืนตรงนี้เลยก็ได้
เรียกว่าช่องปะทุภูเขาไฟนะครับ
นี่ตรงนี้เลยเหรอเนี่ยที่มีน้ำขังนี่เหรอ
ครับบริเวณนี้ครับ600,000 ถึง 900,000 ปีที่แล้วเคยปะทุนะครับแล้วก็มีเศษดินเศษหินลาวานะครับที่เคยอยู่แถวนี้ครับมันจะกระจัดกระจายรอบเมืองบุรีรัมย์ไปรัศมีประมาณ 10 กิโล แล้วขอบด้านใต้เราที่ไหลลอดใต้สะพานเนี่ยคือทางไหลของลาวาจะไหลไปทิศใต้แล้วก็แยกออกตะวันออกตะวันตก แล้วก็กลับวกเข้าเมืองบุรีรัมย์คล้ายๆเราวาดรูปหัวใจกลับด้าน
บุรีรัมย์เมืองอารยสถาปัตย์ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเพื่อคนทั้งมวล นี่ฮะทำให้ผมแล้วก็คนอีกจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุและผู้พิการก็สามารถเข้าถึงได้มาใช้บริการต่างๆได้รวมถึงห้องสุขาเห็นไหมถูกต้อง 100% ในการติดตั้งราวจับก็ดีอ่างล้างมือผิดทิศทางก็ดีนะแต่ก็ถือว่าพอแก้ขัดได้ในระดับหนึ่งก็ไว้ค่อยพัฒนาปรับปรุงกันต่อไปนะครับ แต่ว่าต้องขอชื่นชมเลยนะครับว่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขากระโดงได้ส่งเสริมสร้างทำพัฒนาอารยสถาปัตย์ได้อย่างยอดเยี่ยมนะนโยบาย Friendly Design จะให้ผู้คนทุกกลุ่มวัยทุกสภาพร่างกายเนี่ยสามารถเข้าถึงได้อย่างเสมอภาคเท่าเทียมกันเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญก้าวหน้าพัฒนามาถึงนี่บริเวณปากปล่องภูเขาไฟตรงนี้นะที่มันมอดดับสนิทมาเป็นเวลาหลายแสนล้านปีแล้วปัจจุบันก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนมาศึกษาธรรมชาติธรณีวิทยาแม่วันนี้เรามาได้บรรยากาศมากโอ้โหนี่มาถึงนี่เลยดูสินี่อย่าไปนี่นะโอ้โหนี่ฮะมีขนาดนี้ยังมีทางลาดเชื่อมนี้เนี่ยเจ้าที่นี่ใส่ใจรายละเอียดมากเลยเห็นไหมทำให้เราแล้วนี่เห็นไหม เห็นไหมโอ้โหสุดยอดนี่ครับเราสามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวปากปล่องภูเขาไฟแห่งสุดท้ายของบุรีรัมย์เนี่ยฮะดูดิฮะโอ้โห คนบุรีรัมย์เองเนี่ยครับก็จะมาใช้ที่เขากระโดงเนี่ยเป็นสถานที่พักผ่อนออกกำลังกายเพราะว่าพื้นที่โล่งเป็นธรรมชาติแล้วก็เป็นมิตรเห็นไหม นี่แหละครับอีกหนึ่งสุดยอดแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติและวัฒนธรรมที่ล้ำค่าน่าสนใจและก็มีอารยสถาปัตย์เพื่อให้ทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้มาพักผ่อนท่องเที่ยวกันได้ที่นี่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภูเขาไฟกระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design อนาคตลูกหลานเราสบายทุกคนได้ใช้สะดวกปลอดภัยสวยงาม กินอยู่อย่างไทยเที่ยวแบบไทยๆมี Friendly Design ตามสไตล์ไทยแลนด์ ผู้คนจากทั่วทิศทั่วแดนสุขใจเหลือแสนได้มาเที่ยวเมืองไทยท่องเที่ยวทั่วไทยดินแดนเสรีเมืองไทยเรามี Friendly Design